สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาเจอกับช่างณัฐนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีนะครับกับวันนี้นะครับเราก็อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบ้านเข้านะครับ หรืออำเภอบ้านเขวานะครับ ที่นัดเรียกกันติดปากนะครับ วันนี้นะครับนัดมาทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับมาซื้อรถนะครับมาเซลล์นะครับตีเทิร์นขายรถใหม่นะครับ ก็เลยให้เรามารับรถมือสองนะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวนัทจะพาไปดูนะครับ สภาพกันว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ดูจากพื้นที่แล้วก็น่าจะเป็นทำนานะครับทำไร่อ้อยสปะปลายนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถว่า สวยงามสีสันสุดฉาดขนาดไหนนะครับ จะได้กลับ หรือจะไม่ได้กลับนะครับ ตรงนี้หรือจะไม่ได้กลับร้านก็เดี๋ยวไปชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นัทก็ยังไม่เคยได้เห็นรถนะครับ ก็เห็นรูปคร่าวๆแล้วล่ะโอเคนะครับ ตกลงราคากันได้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีเล่มทะเบียนนะครับอ่าเจ้าของทำเล่มทะเบียนหายนะครับทำเล่มทะเบียนหายนะครับ ก็คือตีเทิร์นศูนย์เข้ามานะครับ ตัวนี้เราก็รับเหมือนเดิมครับเป็น สี่ห้าศูนย์แปด ที ไอ ตัว special ด้วยนะครับ ราคาถูกแน่นอนนะครับ ตัวนี้ราคาถูกแน่นอน แต่ว่าต้องมาดูรถก่อนว่ารถสภาพเป็นยังไงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ไปดูเส้นทางกันเลย ทางนะครับ เส้นทางมา รับรถนะครับ สุดหมู่บ้านครับ วัด อะไรนี่ไข่นุ้นไข่นุ้นอยู่ บ้านเข้านะครับ ตำบลบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ ลูกค้าบอกว่าให้นำเสาไฟไปเลยว่าสัน อ่า เพิ่นว่าอาจจะตกใจจังน้อยว่าสัน มันเขามาเลิก นะครับ นี่ดูนะครับเส้นทาง ใจเลยครับมาเอารถ รถบักหน่อยมานี่เบิร์ดซิดคักๆแล้วนี่ ครับรถจังไดละบาทที่นี่ อืม ทางไปทงหน้าครับ เอาเบิ่งเอารถทาง มาน้ำห่วย บ่แม่นว่าสิรีผ้ามาเด้อนี่ อันมันสิฮอดบ้านลูกค้าแล้วเพิ่นว่าสุดเสาไฟฟ้าว่าซั่นพุ่นล่ะ ว้าวหลังสุดท้าย โอ้ ให้แน่ใจว่าทางมาหมู่บ้าน เพิ่นว่าสิมีบ้านอยู่สี่หาหลังอยู่นี่จุ่มกัน สุดสายไฟ โอ้ยใจหายใจคว่ำครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อยู่กลางนา นะครับ อยู่กลางนาเลยนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูกัน สักครู่นะครับคุณลูกค้า กลางทุ่งนาครับพี่น้องเบื้องทางหุ่นนะทางน้อยๆหนึ่งครับ อ๋อ ถึงเรียบร้อยนะครับ นึกว่าไม่มีบ้านคนแล้วนะครับสุดเสาไฟฟ้าพอดีนะครับ กลางทุ่งนาเลยนะครับ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมขอเบิ่งรถกันนะครับเด้อ ครับผม อันนี้เป็น ตัว special โอ้ รถมันผุ อืม บ่ได้กลับไปเลย มาหอดแล้วครับสตาร์ทเครื่อง ล้อไม่หมุน ล้อมันคือว่าหมุน มันคือว่าหมุน อ่าหมุนแล้วมาแล้ว รถผุ รถมันผุ อืมรถผุไอ้บ่อย บ่ได้กลับ ก็ไม่ได้กันนะครับรถนะครับก็กำตดกลับบ้านนะครับวันนี้เราเจ้าสไลด์นะครับกับเส้นทางที่ เขาเรียกโหดมากๆนะครับวันนี้เจอรถ นาปังนะครับนาปังนะครับเอากลับไม่ได้นะครับมันผุนะครับก็ถ้ามีรถอย่างนี้นะครับเราก็ไม่ได้รับเข้าร้านนะครับถึงให้ถูกขนาดไหนนะครับเวลาที่เราไปเก็บต่อมันไปทำแล้วมันมันทำยากครับรถผุเนี่ยรถ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองห้า
มันพัง นะครับถึงว่ายางจะใหม่สีหัวจะใหม่นะครับแต่สภาพท้ายเครื่องอะไรต่างๆมันผุนะครับเราก็ไม่รับกลับไม่รับกลับครับวันนี้นะครับก็ กำตดกลับบ้านครับวันนี้เราอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ